คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ผมเจซี่สล็อตนะเออ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆสี่เจ็ด โอ้สี่กว่านี้คนโอ้โอ้เออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์คือคุณที่บอกว่าเซ็นกระแตงกระแตดีของแต่ละกันนะเออ พูดฟังทันบ้างทุกคน ก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออ ใครที่สนใจก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ ก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาจองเวสองนะเออ ไปเราไปเล่นเกมกันนะไป วันนี้ผมเอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่า ทุนหนึ่งร้อยจะแตกหรือเปล่าเออไป ผมขอเริ่มที่ bet สองก่อนนะเพื่อนๆเออ มา โอ้ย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 เงียบเก็บอ่ะอืมเงียบเก็บเลยนะเพื่อนๆเอ้ย ฮัลโหล เออมาหน่อยอย่างนี้ดิวะเออสวยงามสิบบาทก็เอา มาต่อเออสองขีดโอ้โหดอกนี้แตกอย่างนี้แตกอย่างนี้แตกเต็มหน้าจออย่างนี้ยังไงอ่ะเอ้ยมาต่อ สองขีดมาหรือเปล่าโอ้โหไม่เป็นสองขีดแล้ว โอ้ย มาสิบหมุนไปเพื่อนๆมา สิบหมุนไปวันนี้ผมอาจจะมาคลิปแบบสั้นๆนะเพื่อนๆเออ คลิปสั้นๆเลยอาจจะมาประมาณ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยหยอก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 นะเพื่อนๆเออ คนไหนที่พี่เพื่อนพี่ๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนๆเออก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามดอกนี้มันเท่าไหร่โอ้ยดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนู่นนั่นนะดอกนี้ยังไงต่อโอ้ย แตกมาเท่าไหร่ครับนี้เออสามร้อยแปดบาทเออมา เปิดเทอร์โบหน่อยเพื่อเร่งความไวนะเออ ก็วันนี้ผมก็มาแบบไวๆไปไวๆเลยนะเออไปดีกว่าเบิร์มามามาต่อเออ มามาทุกคนมา โอ้โหมาว่ะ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 โอ้โห แตกอย่างนี้แตกอย่างนี้ไว้ต่อโอ้โหไพ่ช่องแรก ไพ่ช่องแรกไม่มาดอกนี้ได้เท่าไหร่แปดสิบเอ็ดบาทเพื่อนๆเออ มา โอ้โห ขอกด spacebar รัวๆแล้วกันเพื่อนๆเออ มาดิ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 โอ้โหห้าบาท เออมา ขึ้น bet ดีกว่าไหมทุกคนกำไรมาสี่ร้อยแล้วอะกำไรมาสี่ร้อยแล้วดอกนี้วายกี่ตัวโอ้สองร้อยห้าบาทได้มา โอ้ย เออดอกนี้ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อนๆขอเป็น bet สามแล้วกันเออกำไรมาเยอะแล้วมามา มาดิทุกคนมาดิดอกนี้ยังไงต่อเออสามกลมก็มาโอ้โหไอเขียวจอพ่อไอเขียวลูกพ่อ combo อย่างนี้เหรอ มัน combo อย่างนี้จริงเหรอฮัลโหล ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ละเฮ้ย หกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทว่ะเฮ้ย มามาดิโอ้โห ได้เลย ได้เลยนะเพื่อนๆอุ้ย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  โอ้โหสวยงามเจ็ดสิบเอ็ดบาทก็เอาเออมาต่อดิโอ้โหวายต่อไม่เอาว่ะเฮ้ยแปดสิบหกบาทเองเพื่อนๆกำไรมาพันห้าแล้วว่ะเฮ้ยมามาต่อมาต่อมาต่อโอ้โห ขอกดแบบรัวๆไวๆนะลืมไปแล้วขอกดแบบรัวๆไวๆนะแม่คุณแม่อุ้ยคุณแม่อุ้ยคุณแม่อุ้ยคุณแม่เอออุ้ย อุ้ยคุณแม่ โอ้ ยแต่อย่างนี้สี่ร้อยสิบเก้าบาทนะคุณแม่ เออมามาต่อมาต่อมาลูกมา มาลูกมา ไว้ก็โอ้โห เวอร์ไปปะ เวอร์ไปปะ คุณแม่ ปังไม่ไหวเลยแม่สามร้อยสี่สิบสามบาทว่ะเฮ้ย bet สามเลยเนี่ยฮัลโหล ผมขอสักสิบหมุนไปเพื่อนๆมา สิบหมุนไป มา โอ้โหมาวะเอ้ยเอ้ยโอ้โหสามสองบาทโอ้เต็มหน้าจอกระดานเลย
二条
เฮ้ย เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนเออผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนเออเมื่อวานผมก็แค่หาได้แค่วันเดียวนะไปทำธุระนะเพื่อนเออไม่ว่างจริงๆดอกนี้ได้มาแปดสิบหกบาทเฮ้ย มาว่ะมาว่ะเอ้ยโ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 อ้ย อุ้ยสี่สิบเก้าบาทอุ้ยเมื่อกี้ผมดู ผมดูนี่นะกลุ่มโบนัสไทม์อยู่นะเพื่อนเออ มาทุกคนมา โอ้ยอุ้ยแตกดีอย่างนี้ไหลดีจังเลยเฮ้ยไหลดีเกินไป โอ้ my god เอ้ย ดอกนี้ได้เท่าไหร่อะเจ็ดสิบเจ็ดบาทว่ะเฮ้ย มาว่ะมาว่ะมาดิมาดิโอ้โหทุกคนมา สามสิบหมุนไปทุกคนมากอดอกรอเลยมา เชิดหน้าด้วย เชิดหน้าสูงไว้สูงไว้ สูงไว้มา เออไปอะไรเออไปอะไรเออไปอะไรเหอ เหอ เหอ แห เหอ E R O U U by S นะ Oh yeah yeah Oh my god สองพันแปดแล้วอะทุกคนทำไมหรอ เอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยนะทำไมหรอ ก็ใครที่สนใจก็คุณมาได้ผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเพื่อนๆเออ ก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วกันเพื่อนๆ ขอบคุณครับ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  ไอเขียวลูกพ่อโอ้สองร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยหกสิบบาท สามร้อยหกสิบบาท ทำไมหรอ ทำไมหรอ ทำไมหรอตึงหน้าปะ หน้าตึงแบบว่าลมลมลม แบบว่าพัดมาทีนี่หน้าขาดเลยอะตึงเนี้ย เป็นไรหรอเป็นไรมากปะ ดึงดึงอย่างมึงอะ เดี๋ยวกูจะซึมไม่หรอกนี่คำคมก็มาว่ะล่องโต๊ดเนี่ยโอ้ my god อาบักแอปเปิลเอ๊ะไอ้บักแอปเปิล เอ๊ะบักแอปเปิลอาบักแอปเปิลอาอา อาบักแอปเปิล อ่ะทุกคนหยุดแล้วว่ะสามพันหนึ่งแล้วทุกคนเฮ้ยมาว่ะกำไรมาสามพันหนึ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ย มา ขอขึ้นเบ็ดหน่อยดิวะ ขอสัก สามสิบหมุนคือเลิกเลยนะทุกคน ขอเลิกแล้วทุกคน กำไรมาเยอะแล้ววันนี้มาเยอะแล้วมา จะครึ่งหมื่นแล้วมาอุ้ยแม่ อุ้ยแม่ อุ้ยแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห บทจะมาก็มาแล้วบทจะเงียบก็เงียบนะเนี่ย โอ้โห ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่อ่ะสองร้อยห้าบาทเงินเอ้ยได้เลย มาดิมาต่อหรือเปล่า มาต่อหรือเปล่าเพื่อนมาต่อหรือเปล่าเอ้ยสิบไม้สุดท้ายผมก็ขอ จบแล้วนะทุกคนขอจบคลิปเถอะเออไม่ไหวแล้วง่วงนอนนะเออขอตัวไปนอนก่อนนะ ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มบรรทัดก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออก็ อยากจะบอกว่าก่อนเราจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเราก็กดไปดูกลุ่มบรรทัดก่อนว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีนะเออนี่แหละคำแนะนำผมแล้วก็การไล่ bet นี้สำคัญมากเลยนะเพื่อนๆเออ จริงสำคัญจริง ก็ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคะดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ล่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเหรอเฮ้ยได้อยู่ สามพันสี่แล้วเฮ้ย มา โอ้โหเยอะ เออมาสุดยอดประหลัดบอกโอ้โหดอกนี้หนึ่งร้อย เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเดี๋ยวเพื่อน มามาต่อดีวะ เปิดเทอร์โบด้วยเพื่อความไว อยากไปนอนแล้วง่วงง่วงนอนจริงๆง่วงนอนจริงๆดอกนี้ได้มาอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนๆเออ สามพันห้าแล้วเว้ยสองไม้หนึ่งไม้สุดท้าย ทุกคน จบคลิปแล้วเออก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีแล้วกันกด subscribe ผมด้วย ก็สนใจก็กลุ่มบรรทัดก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายเอ้ย เอ้ยอีอาเออยู อยู่หมีอีอุ้ยแม่แต่เกือบครึ่งหมื่นเออ